สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับครับก็ มาตามผลออกวันที่เจ็ดเดือนสองพศสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับกับแนวทางฮานอยนะครับ กับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกแล้วมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจากศูนย์ถึงเก้าคัดได้เลยแค่สองตัว ที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่นฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูแนวทางเนาะสำหรับแนวทางฮานอยพิเศษนะครับผลออกห้าห้าเก้าเจ็ดแปดนะครับห้าห้าเก้า เจ็ดแปด วันนี้เลขเด่นผมให้ที่สี่กับเก้าเน้นในที่เลขเก้าเนาะใครนำเก้าไปวิ่งไปลูดนะครับก็ถือว่าเข้านะครับ ส่วนตัวเจาะผมเจาะให้ที่สามเก้าเนาะส่วนสามตัวให้ห้าสามเก้า ห้าสี่เก้าแต่ว่าใครนำไปตัดเล่นเนาะสามตัวก็เข้าเนาะแต่ตัวที่ผมเน้นสามเก้าไม่เข้านะครับมันเข้าห้าเก้านะครับ กลับไปกันต่อที่ฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติผลออกหกหกแปดเจ็ดหนึ่ง นะครับหกหกแปดเจ็ดหนึ่ง ก็เน้นในที่เลขหนึ่ง ใครนำหนึ่งไปวิ่งไปลูดก็ถือว่าเข้านะครับ ส่วนตัวที่ผมไม่ได้เน้นก็คือเลขเจ็ดเนาะก็เจ็ดก็มาเนาะเลขเด่นมาด้วยกันนะครับมาทั้งหนึ่งและเจ็ด ส่วนตัวเจาะ ในในที่หนึ่งเก้าไม่มาเนาะมาหนึ่งเจ็ดก็ตัวเดิมนะครับผลออกของวัน วันที่หกเนาะนะครับก็ตัวเดิม หนึ่งเจ็ดแต่ว่ามันนั้นมันออกล่างเนาะวันนี้มันน่าจะ มันออกบนนะครับวันนี้มาออกล่างนะครับ บนหนึ่งเจ็ดวันนั้นนะนะครับวันนี้ก็ออกเจ็ดหนึ่งนะครับซึ่งมันได้ตัวเดิม ก็ถือว่าโชคดีไปเนาะสำหรับแนวทางนะครับ ฮานอยปกตินะครับให้แค่สามชุดนะครับหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้านะครับก็ออกเจ็ดหนึ่ง ส่วนวิ่งลูดเข้าหมดนะครับทั้งสองตัวทั้งหนึ่งทั้งเจ็ดเลยนะครับ กลับไปกันต่อที่ วี ไอ พี วี ไอ พี เลขเด่นผมให้สองกับสามผลออกแปดสามเก้าเก้าสี่นะครับก็ใครนำสามไปวิ่งไปลูดก็ถือว่าเข้านะครับก็ตัวเน้นเนาะนะครับ ก็น่าเสียดายนะครับก็จับให้สามหก มันออกสามเก้า เลขหกมันกลับหัวเนาะเป็นสามเก้า ก็น่าเสียดายนิดนึงนะครับ เพราะว่า เลขหกกับเลขเก้ามันห้าสิบห้าสิบอยู่แล้วนะครับมีโอกาสมาให้หกเข้าเก้าให้เก้าออกหก พอเล่นไปเล่นมา ให้หก ไม่เป็นเก้าให้หกเป็นหกให้เก้าเป็นเก้าเนาะก็เอาใจยากเลขเก้ากับเลขหกเนี่ย ครับก็ ถือว่าเข้าวิ่งรูดเลขสามตัวเน้นนะครับ เรามาดูแต้มรวมนะครับวันนี้แต้มรวมใครนำไปวิ่งไปรูดนะครับฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาดเนาะ ก็ถือว่าแนวทาง กาชาดไม่เข้าเนาะนะครับกาชาดไม่เข้าไปเข้ากิจนะครับ กิจเข้าที่สามเก้าศูนย์นะครับสามเก้าศูนย์ เข้าเก้าส่วน กาชาดหลุดนะครับไม่มีเนาะ ครับเรามาดูพิเศษของเราพิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับพิเศษปกติ วี ไอ พี ก็ เรามาดูว่ามีตัวไหนเข้าบ้างเนาะ แต้มรวมผมเน้นที่เลขเก้านะครับใครนำเก้าไปวิ่งไปรูดที่ฮานอยพิเศษนะก็ถือว่าเข้านะครับ เก้า ส่วน ปกติปกติก็ถือว่าแนวทางหลุดนะครับ ไม่เข้าเนาะ เพราะว่า มันออกหนึ่งเจ็ด เลขหก กลับหัวนี่ผมให้หกหกอยู่ที่เลขเบิ้ล แต่ว่ามันไปเบิ้ลข้างหน้าเนาะไม่เข้าข้างหลัง เอามาดู วี ไอ พี วี ไอ พี ก็ถือว่าปังมากเนาะวันนี้นะครับเข้าข้างเก้าทั้งสี่เลย บัตรทั้งบนทั้งล่างเลย นะครับ เอาสองตัวเลยนะครับเก้าและสี่ เต็มรวมนะครับ เรามาดูชุดวินสำหรับท่านที่ใช้ชุดวินนะครับชุดวินก็เอาไปวินได้ทั้งสามน้อยเนาะพิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับ ก็มาดูเนาะดูพิเศษเข้าไหมครับห้าเก้า เจ็ดแปดก็เสียดายเนาะพิเศษไม่เข้านะครับ พิเศษก็มีเลขเจ็ดมีเลขเก้าแต่ว่าไม่มีเลขแปดกับเลขห้านะครับก็ถือว่าไม่เข้านะครับ ส่วนปกติ นะครับปกติก็เข้าที่หนึ่งเจ็ด ออกเจ็ดหนึ่งเนาะ นะครับชุดวินนะครับ ส่วน วี ไอ พี เนาะ วี ไอ พี ออกสามเก้ากับเก้าสี่ เก้ากับสามมีไหมมีนะครับออกสามเก้า เก้าสี่มีไหมเก้ากับสี่มีนะครับออกเก้าสี่ นะครับสำหรับท่านที่ใช้ชุดวินนะครับก็ถือว่าเข้า ก็ไม่ขาดทุนเนาะนะครับสำหรับ แต่ว่าชุดวินนะครับ เพราะว่ามันเข้าสามเหมือนกันนะครับให้สามแนวทางแต่ตามจริงพิเศษมันหลุดนะครับ แต่ว่ามันมาเข้า วี ไอ พี ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ มันก็จะได้สามนะครับหนึ่ง สอง สาม ครับท่านใดที่ได้ผมก็ขอแสดงความดีใจเนาะสำหรับท่านวิ่งลูดก็ถือว่าเข้าทั้งหมดนะครับวิ่งลูดเข้าตัวเน้นทั้งหมดนะครับส่วน ชุดวินนะครับชุดวินก็ เข้าสามนะครับเจ็ดหนึ่ง สามเก้า เก้าสี่นะครับ ส่วนท่านที่เล่นแต้มรวมนำไปวิ่งไปรูดทั้งสามน้อยก็เข้าทั้งเก้าและสี่เนาะนะครับก็หลุดไปห้าน้อยปกตินะครับ ก็ก็ไม่ขาดทุนนะครับเพราะว่านี้เก้ามันเข้านะครับส่วนนี้มันก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยทั้งเก้าทั้งสี่แถมเก้าเข้าทั้งสองเลยมาทั้งบนทั้งล่างแล้วก็เข้าสี่ด้วยได้สามเลยเนาะ แต่ว่าใครเล่นสองตัวนี้นะครับ สำหรับ วี ไอ พี ถ้าใครวิ่งรูดเก้ากับสี่ ถ้าวิ่งบนวิ่งล่างได้ทั้งสามได้สามเด้งเลยเนาะ เก้าบนเก้าล่างแล้วก็สี่ สี่ล่างนะครับวิ่งรูด กลับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางในวันที่ แปดเดือนสองนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับกับแนวทาง ฮานอยนะครับ กับแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ ก็พิจารณาดูเอานะครับ ถ้าท่านไม่มั่นใจนะครับก็อย่านำไปใช้นะครับ ส่วนท่านใดที่ติดตามและแนวทางของผมอยู่ <coughs> ก็ถือว่า ท่านมั่นใจท่านก็นำไปใช้นะครับ เรามาดูฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษ วันนี้เลขเด่น ได้ศูนย์กับสาม นะครับ ตั้งแต่ตรุษจีนมาเนาะนะครับ ฮานอยยังไม่หนีเลขศูนย์เลขสามเลขสี่เลยนะครับ ครับเจาะให้สามชุดเนาะผมเน้นในที่เลขศูนย์ ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดนะครับ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ครับสามตัวผมให้ชุดเดียว สามศูนย์หก ที่ศูนย์หกนะครับ กลับไปกันต่อที่ฮานอยปกติ ฮานอยปกติเลขเด่น เก้ากับสองยังไม่หนีเก้านะครับปกติ ก็ในนาทีเก้าก็ตัวเดิมนะครับ ขอไปครับไม่ใช่ตัวเดิมเนาะนะครับเมื่อวานนี้ก็หนึ่งกับเจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ ส่วนสามตัวผมให้ที่สามเก้าหนึ่ง มันจะออกย้อนหลัง ผม ผมให้หนึ่งเก้านะเมื่อวานนี่นะครับวันนี้จะออกย้อนหลังหรือเปล่า ของชุดนี้นะครับหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง กลับไปกันต่อที่ วี ไอ พี วี ไอ พี วันนี้เลขเด่น ผมให้ที่ ศูนย์กับสาม ก็เด่นในที่เลขศูนย์นะครับก็จะเป็น ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า สามตัวผมจับไปที่สามศูนย์ห้านะครับ ผมเน้นในที่เลขศูนย์นะครับ ศูนย์ห้าของชุดนี้เนาะ แล้วก็ระวังเลขเด็ดมาด้วยกันด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ศูนย์สามตัวนี้เก้าสองตัวนี้ ศูนย์สามนะครับ ครับเรามาดูแต้มรวมนะครับแต้มรวมก็ วันนี้ผมให้รูด เลขศูนย์กับเลขห้า นำจริงได้ศูนย์กับห้าผมบวกเพิ่มหนึ่งแต้มนะครับบวกเพิ่มหนึ่งแต้มก็ระวังเลขหกนะครับ แต่ก็ไม่อยากจะเพิ่มเติมแต่กัน ใครอยากจะนำไปใช้นะครับ <coughs> ก็ไปใช้ได้เนาะนะครับ แนวทางของผมก็ นะครับได้แล้วมันได้ศูนย์กับห้านะครับบวกเพิ่มหนึ่งแต้มก็จะเป็นหกนะครับ แต่ว่าหลักๆของผมก็คือศูนย์กับห้านะครับศูนย์กับห้า ใครจะใช้ก็ นำไปใช้ได้นะครับหกแต่ว่า ท่านที่ ชอบสองตัวน้อยๆก็ เอาศูนย์กับห้าไปเนาะนะครับวันนี้ผมเน้นไปที่เลขศูนย์ เน้นไปที่เลขศูนย์นะครับ ส่วน เลขเบิ้ลนะครับ เลขเบิ้ลผมก็ให้ที่ ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า หก หก นะครับเลขเบิ้ล ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า หก หก ส่วนชุดวินพิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับก็เอาเลขเด่นมารวมกันเนาะก็จะเป็น ศูนย์ สาม พิเศษนะครับ เก้า สอง ปกติ นะครับ เก้า สอง ปกติ ศูนย์ สาม ศูนย์ สาม มีแล้วนะครับ ศูนย์ ห้า ศูนย์ ก็มีแล้วนะครับเอามาเฉพาะเลขห้า เฉพาะเลขห้าฉะนั้นผมติดเลขกำลังวันไปตัวหนึ่งก็คือเลขเจ็ดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ได้ชุดวินหกตัวนะครับ เลขกำลังวันวันเสาร์นะครับก็คือเจ็ดกับศูนย์นะครับ คือกำลังของวันเสาร์ ส่วนเลขสูตรกำลังวันสูตรของผมก็จะได้สี่กับหกนะครับ ส่วนแต้มรวมนะครับใครจะนำไปวิ่งไปรูดนะครับฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาดด้วยก็ได้นะครับสามารถเอาไปใช้ได้นะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่แปดเดือนสองพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับขอให้โชคดีทุกท่านนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ